วัสดีค่ะ คลิปนี้ก็อยู่กับสาวปานกกอกนะคะ นี่นะคะ สังฆทานจะถวายวัดนะคะ โกโก้นะคะ โกโก้กาแฟนะคะ จะถวาย พระนะคะพูดถวายวัดไว้ถวายพระนะคะ ก็วันนี้นะคะก็ขอขอบคุณนะคะพี่สมรนะคะ ขันธวงศ์นะคะ FC ยู เอส เอ นะคะ นี่นะคะก็ ให้สาวปานมาทำบุญบ้านนะคะจำนวน ห้าพัน บาทนะคะ สาวปานก็ขออนุโมทนาบุญนะคะ สาธุด้วยนะคะ ค่ะนะคะ สาธุขอบคุณมากนะคะ ที่เมตตาสาวปานนะคะ นี่ขันน้ำมนต์นะคะ ค่ะ ขันน้ำมนต์ พระพุทธนะคะ นี่ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่มาช่วยสาวปาน นี่ทุกคนก็ทำกับข้าวเตรียมรอนะคะ
พิธานังญาณาคเตนะวิจินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุ
ปุ๊ขนมน่ะ ใส่ไหม ขนม น่ะ เดี๋ยวรออาจารย์กับ
ชยมังคารานิเอตาปิพุทธชยมังคาราอัตกาทายโยวาจโนทินาทิเนสรเตมตันติหิตวานันกวิวิธานิจุปัตถวานิโมขังสุขังอธิกเมยนะโรสปัญโย
รอเอานั้นกับ ข้าวอยู่ข้างในลืม ขนมอยู่นี่
นาโดหิตาวาเจนะโหตุเตชยมังคารังชยันโตโพธิยามูเรสากยานังนันทิวัฏันเอวังตวังวิจโยโหหิชยาสุชยมังคะเรอปราชิตบัลลังเกสีเสปตวิ
ข้าวอันนี้ก็ได้ แม่เบ้นก็มานะคะ
คะเรอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปะโตปโมทติสุนัง ทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังทันตุสัตตายสีลังราคันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหนตุกัจจันตุเทวตาคตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเต
เมื่อไรจ้ะ
เอาใส่หมดแล้วบ่ครับบาท อ่าคันใส่หมดแล้วก็ปิดฝาบาตรแล้วก็ยกมาเลยครับ เอายกบาตรมาก่อน
อันนี้พระพุท
เอาถวาย เอา ผักเข้ามา อันนะ สังฆทานธรรมะแล้วทำมาวางไป
มีอยู่ทันซอย มีวัดมีอยู่ แต่มันก็มีเวลาอยู่หลาย หลายใจ มันก็ ก็มีอะไรก็ แล้วก็มีก็
กายเยนะวาจายวเจตัสวา พุทเทกุกมังภะคะตังมยยังพุทโธปฏิกันหันตุเสตัง อารันทะเลสังวริตุงวะพุทเท กายเยนะวาจายวเจตัสวาธัมเมกุกมังภะคะตังมยยังธัมโมปฏิกันหันตุเสตังอารันทะเลสังวริ ตุงวาธัมเม กายเยนะวาจายะวเจตสวาสังเกกุกมังภะกตังมยยังสังโฆปฏิกันหันตุเสตังกาลันตลีสังวริตุงวาสังเก
นี่
ไม่เป็นไรครับอันนี้อันนี้
เอาตัวนี้
ตัวไหนก็ได้ เปิด
เปิดเปิดมือตัวนั้น
ไม่นะ
เปิดไม่แน่
เปิด
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมังขิปะเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโสยะถา สัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลังสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะพุทธรัตนังธัมมรัตนังสังฆรัตนังทินังรัตนานังอานุภาเวนะจตุราสีติสหัสธรรมขันธานุภาเวนะปิฎกัตตยานุภาเวนะชินสาวกานุภาเวนะสัพเพเตโรคาสัพเพเตภยาสัพเพเตอันตรายาสัพเพเตอุปัทวาสัพเพเตตุนนิมิตาสัพเพเตอวมังคลาวินาสันตุอายุวัฏโกธนวัฏโกสิริวัฏโกยสวัฏโกภลวัฏโกวันวัฏโกสุขวัฏโกโหตุสัพพทาทุกขโคพยาเวราโสกาสัตตุจุปัทวาอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุจเตชะสาชยสิทธิธนังลาภังโสทิภคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโภคังวุติจยาสวาสตวัสสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังวิริเยสุเมพุทธาธิปวโรนาโทธัมโมนาโทวารุตตโมนาโทปัจเจกพุทโธจะสังโฆนาโทตโรมะมังเตสุธัมมานุภาเวนะมาโรกาสังลพันตุมา
ได้ทำบุญแล้วบุญกุศลไปให้เมื่อนี้ก็ให้พากันมารับเอาแล้วมัน เอามากินให้มันอิ่มมันเต็มมาผู้คนหมดนั่นละในวงศาคณะญาติมาวันนี้ อ่า
หนึ่งห้าสาม
ทุบทุบ
เจ้าฝัน เจ้าฝัน หนึ่งห้าสามใช่ไหมพ่อเปา
ดูเอา
เอาสองกล้องสองเลย
นะช่อง
มันจะล้มแล้วเนี่ย
เอารีบส่องรีบส่องรีบส่อง
อากติงให้ละล้มนะ
นี่ ฮุบไว้บอก พระอาจารย์บอกว่าฮุบไว้
สวยมากเลยนะแม่เจ้ย
หนึ่งห้าสาม
มาส่งส่งส่ง
ส่องเลยนะคะ ค่ะก็สำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตจบคลิปลงเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่นะคะ คลิปหน้านะคะ
ไม่รางวัลที่หนึ่งไม่เน่ละเนาะ
แม่นเนาะไปทำบุญทั้งทีก็ต้องร้องได้
แต่ได้เงินได้ฝันที่หลอกทั้ง